สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเข้านะคะ08 01นะคะแล้วก็72นะคะ6ตัวนะคะ แนวทางเข้านะคะ08นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ08 01นะคะเข้าเต็มๆนะคะ08 01นะคะ72นะคะก็มานะคะเพราะแอดมินให้เด่น7นะคะ72ก็เข้าเต็มๆนะคะ ตัวเจาะเข้าเต็มๆตารางกำลังวันเข้า2คู่นะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะเราก็มารับชมนะคะ ของวันที่25กัน สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี8มี1มี9มี0มี6มี2นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่1นะคะเราก็มารูด1กันนะคะก็จะมี1 0 1 1 1 2 1 3 1 4นะคะ1 5 1 6 1 7 1 8 1 9นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น19 15 18 10 21นะคะ1 2 3 4 5 5คู่นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า